สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Smiling Tarot by Ta นะคะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ Safe Zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขาย Wallpaper มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจกำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีคนเกิดวันเสาร์ด้วยนะคะ เรามาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนพฤษภาคม จะมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ แปดไม้เท้า ห้าไม้เท้า เจ็ด ราชาถือดาบ The Magician และ เก้าถ้วย โอ้โห คุณมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบางอย่าง หรือเปลี่ยนแปลงตัดพลังงานบางอย่าง หรือใครบางคนออกจากชีวิตอะค่ะ นะคะ ให้บางเรื่องที่มันรู้สึกวุ่นวายใจ ที่คุณรู้สึกวุ่นวายใจอะ มันจบลง คุณเก่งมากๆ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเหตุผลในตัวของคุณเอง ถ้าสมมุติว่าเรื่องที่คุณกำลังเจออยู่แล้วมันทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็น toxic อะ แล้วมันเสียเวลาในชีวิตอะ คุณก็พร้อมจะตัด คุณไม่อยากไปทะเลาะให้มันแบบมีเรื่องขึ้นมาหรือให้มันได้รับพลังงานด้านลบหรือความลำไยอะ ความที่รู้สึกแบบว่า ถ้างั้นก็พอ ถ้างั้นก็จบเถอะ ฉันยอมหรือยอมแบบไม่เป็นทุกข์ด้วยนะ ถ้าคุณยอมอะค่ะ หรือแบบประมาณว่า งั้นฉันพอแล้ว ฉันไม่เอาแล้ว ก็ได้ คุณ คุณเกิดใหม่ไปแล้วอะ คุณเป็นพลังงานที่ถูกเกิดใหม่ไปแล้วอะ หรือเป็นพลังงานที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ได้ย้าย ได้ย้ายไปอยู่มิติที่ห้าแล้วก็ได้อะ เนื่องจากคุณเป็นคนที่ชอบหาความรู้อยู่ตลอด ชอบเติมความรู้ให้ตัวเองอยู่ตลอด ไม่มีวันที่น้ำจะเต็มแก้วสำหรับคนวันเสาร์ที่มาดู อืม เพราะฉะนั้นคุณก็จะเป็นคนที่เติม ความรู้สึกบางอย่าง เข้าไปหาตัวเองอยู่เสมอ เติมความรู้สึกในเรื่องของความสุขให้เต็มอยู่เสมอ เติมความพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ไม่ได้ไปโหยหาให้คนอื่นมารักอะ เนี่ยคือคุณ คุณก้าวหน้ามากๆ ถ้าจะต้องย้าย ถ้าจะต้องเปลี่ยน คุณก็จะไป เช่น อยากย้ายประเทศ อยากย้ายออกจากบ้าน หรืออยากย้ายออกไปจากบางคนที่เป็น toxic เพราะคุณรู้สึกว่า เออ ฉันไม่ได้ทุกข์หรอก แต่ฉันอยากตัดปัญหา ฉันไม่อยากฟัง อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วเรามาดูซิการเปลี่ยนแปลงของคุณในเดือนพฤษภาจะเป็นอย่างไรคะ ห้าถ้วย ราชาถือดาบออกมาอีกแล้ว The Emperor ว้าว Temperance ปังไม่ไหว หกไม้เท้า ตาเปิดไปเลยนะคะ เดทก็เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ เจ็ดเหรียญ อืม สามไม้เท้า ว้าว The Devil เอ้ย The To The Tower เออ สองดาบ The Hierophant เอ้ย The High Priestess บอกเลยว่าต้องปิด อืม ปิดไว้ก่อน เห็นหนมนม เรื่องที่คุณรู้สึกผิดหวัง ไม่ได้ดั่งใจ มันกำลังจะจบแล้ว บางสิ่งบางอย่างกำลังเปลี่ยน การที่คุณอยากโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปต่างประเทศ คุณรออยู่ แต่คุณรอแบบรู้สึกว่า เฮ้ย ยังไงก็ได้ไป ยังไงฉันก็ได้รับชัยชนะ หรือใครบางคนบอกว่า อยากอยู่ต่างประเทศต่อ รอเอกสาร มีสิทธิ์มากๆที่คุณจะได้รับชัยชนะ บางเรื่องที่มันไม่โอเค เหมือนกับคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ อาจจะเป็นการตัดสินใจเลือกบางสิ่งบางอย่าง ต้องใช้เหตุผล ต้องใช้เซนส์หรือความรู้สึกตัวเองเป็นหลัก ใครบางคนที่รอคอยบางอย่างอยู่เกี่ยวกับเรื่องเงิน มีการเรียนรู้แล้วก็ลองเอาไปลงทุนกับบางอย่างอยู่ ความเป็นไปได้ก็คือว่าจะมีความก้าวหน้าเรื่องของการลงทุนนี้เกิดขึ้น แต่แสดงว่านะ ความก้าวหน้าเนี้ยมันมันเกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าคุณอาจจะเคยพังทลายกับบางอย่างมาก่อน เช่น คุณอาจจะเอาเงินไปลงทุนในความที่เราไม่รู้อะไรบางอย่างอย่างแน่ชัดและชัดเจนนะคะ ทำให้คุณได้พลาดอะไรบางอย่างไป แต่ไอ้เรื่องเนี้ยที่คุณได้เจออะ มันกลายเป็นว่าทำให้คุณได้รู้ว่าควรทำยังไงกับชีวิตต่อไป ทำให้คุณได้รู้ว่า จะชัดเจนกับมันยังไง หรือจะไปเอาชัยชนะ ให้มันเกิดเรื่องการเงินที่ดีหรือการลงทุนที่ดีกว่านี้ได้ยังไง เพราะทุกการที่คุณพังทลาย ทุกการผิดพลาด มันคือบทเรียนที่สอนคุณ ให้คุณก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่ การประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆ คุณจะกลายเป็นคนที่ พัฒนาทางด้านจิตวิญญาณแบบ จะเก่งมากๆในเดือนหน้า บางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่า ทำไม่ได้ไปไม่ได้แล้ว มันจะเปลี่ยนใหม่ คุณไม่ได้ปิดตาตัวเองแล้ว กับการมองเห็นบางอย่าง คุณเปิดตาตัวเองออก เอาออกจากผ้าปิดตาที่รู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนเลย ที่รู้สึกว่าไม่มั่นใจเลย แต่เปลี่ยนเป็นว่าได้รับการติดต่อสื่อสาร จากใครบางคนก็ได้ในเดือนหน้า หรือเรื่องที่ไม่ชัดเจน เรื่องที่กลัวอยู่ มันกำลังพังแล้ว มันกำลังจะเปลี่ยนเป็นการใช้เซนส์ แล้วก็เดินต่อไป การที่ใช้ญาณอย่างรู้ ตารู้สึกว่า การเปลี่ยนแปลงนี้ ใกล้มากกว่าที่คุณคิดจริงๆค่ะ คุณจะขอบคุณมัน ไม่ว่าเรื่องอะไรที่คุณเกิดขึ้นนะ อืม แล้วไพ่ยานาโลกล่ะ เทวดาประจำตัว อำนาจบารมี ภายใน เปลี่ยนภายในมุ่งสู่ภายนอก หิว อืม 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 ลมเพลมพัด และ มาดูซิขยายหิวค่ะ ขยายธาตุดินเสียหาย อืม ใต้สำรับคือขอพร เทวดาประจำตัวของคุณออกมาบอกว่า คุณมีอำนาจบารมี คุณสามารถสร้างความเชื่อให้กับตัวเองได้จริงๆนะคะ ว่าถ้าคุณหิวนะ ถ้าคุณหิว คุณจะต้องหิวไปเรื่อยๆ หมายถึงความขาดแคลนนะ ถ้าเรายังไม่เชื่อกับบางอย่าง แล้วเราอยาก อยากได้ตอนนี้เดี๋ยวนี้ค่ะ เราจะไม่ได้รับมัน แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่หิวแล้วค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ เพราะฉะนั้น ต่อไปเนี้ย สิ่งที่มันเคยเสียหายมา มาก่อนหน้านี้ค่ะ มันจะถูกซ่อมแซม มันจะแก้ได้ตรงจุด คุณจะมั่นใจมากขึ้นเห็นไหม ความไม่มั่นใจอยู่ใกล้กัน อะไรที่ไม่มั่นใจ คุณจะมั่นใจมากขึ้น คุณจะไปแก้ภายในของตัวเอง ให้ไม่หิวอีกแล้ว คำว่าให้ไม่หิว ไม่ได้หมายความว่าในชีวิตจริงคุณจะไม่หิว แต่หมายความว่า คุณจะเชื่อมันได้ก็ต่อเมื่อ คุณเพิ่มความเชื่อให้กับตัวเอง นั่นเองนะคะ แล้วก็ ใครที่ไปขอพร อืม จะเป็นยังไงคะ เปิดไพ่ขยายให้นะคะ จะเป็นจังหวะที่ดีที่คุณควรจะไปขอพรบางเรื่อง อย่าลืมคำขอพรคือคำขอบคุณนะคะ อย่าไปขอให้อยากได้นะจ๊ะ อืม ขอบคุณไปเลยได้รับมาแล้วนะคะ ขอพรส่วนใหญ่คนขอพรนะคะ จะขอพรตอนที่มีความรู้สึกแย่ มีความรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ต้องปล่อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนใหม่ตรงที่ว่าเราขอพรได้เสมอ แม้ว่าเราจะไม่รู้สึกแย่ เพราะเราต้องขอพรตอนที่เรารู้สึกดี นั่นเองค่ะทุกคน รู้สึกว่ามีแล้ว รู้สึกว่ามีความสุขแล้ว นั่นแหละ จังหวะที่ดีของคุณ นั่นเองนะคะ ไม่เอาไม่หิวอีกแล้ว แก้ได้ตรงจุดนะจ๊ะ ไพ่จักรวาลล่ะ New Life อืม ดีจังเลย Mending อืม อืม ชอบบูดและ Peace ค่ะ คุณจะมีชีวิตใหม่ที่แบบให้อภัยบางอย่างได้ ให้อภัยตัวเองที่เคยว่าตัวเองได้ ให้อภัยคนอื่นๆที่ทำไม่ดีกับคุณได้ คุณจะเริ่มทำบางอย่างนะคะ อาจจะเริ่ม เนี่ยแหละ ชอบบูดก็คือการทำบางสิ่งบางอย่างจากเรื่องเล็กๆก่อน ก็คือการเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับตัวเอง การขจัดปัดเป่า ชำระล้างจิตใจบางอย่าง จัดระเบียบนะคะ ข้างในของตัวเองให้เป็นระเบียบมากขึ้น แล้วจะพบเจอกับสันติสุข ความเงียบสงบ การเข้าไปหาภายในได้ แล้วก็แก้ได้ตรงจุดอย่างที่น้องตาบอกนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนเกิดวันเสาร์ทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ขอไพ่แนะนำค่ะ Judgment ถึงเวลาจ้า มีชีวิตที่ดีกว่าเดิม ก้าวหน้าไม่ก้าวหลัง ก้าวเหรียญเห็นไหมเล่า อืม ปล่อยวางความกังวลนะคะ อืม หกไม้เท้า สองรอบนะทุกคน จะเอาชนะมันได้อะ อัตตาความไม่เชื่อ ก็ต่อเมื่อคุณเห็นว่าตัวเองไม่เชื่อ แล้วเปลี่ยนมัน เป็นภาพที่อนาคตที่คุณปรารถนา มันจะเป็นยังไง คุณยิ้มได้กว้างมากขนาดไหน คุณรู้สึกกับมันได้แค่ไหน inner ของคุณนะคะ มันเห็นหรือรู้สึกแบบอารมณ์ของคุณน่ะ ตอนที่นึกภาพนั้นน่ะ ขนาดไหน คุณคิดไปเลย เพราะคุณจะได้รับชัยชนะแน่นอน เพราะมันถึงเวลาของคุณแล้ว นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวก และการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ตาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ